ก็ดังที่ปรากฏแล้วนะคะว่าเหตุการณ์ ความรุนแรงสูงสุดนะคะในปี 2553 นะคะก็ทำให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะว่านอกจากการปราบปรามประชาชนโดยการใช้อาวุธสงครามร้ายแรง ยังมีการกวาดล้างประชาชนผู้ออกมาต่อต้านการรัฐประหารอย่างต่อเนื่อง ในปี 2553 ในปีเดียวนะคะได้มีการจับกุมพี่น้องประชาชนมากถึง 1,857 คน ดำเนินคดีในศาลทั้งหมด 59 แห่งทำให้มีโทษมากมายร้ายแรงนะคะจนถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะคะล่าสุดนั้นก็มีการจำคุก 38 ปี การกล่าวหา สร้างตราบาปให้กับพี่น้องประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยและต่อสู้กับอำนาจเผด็จการรัฐประหารว่าเป็นคนเผาบ้านเผาเมืองดังที่เราก็ยังได้ยินอยู่ในคำถามในวันนี้นะคะ โดยการที่อ้างว่ามีการ เกิดเพลิงไหม้ในบริเวณสถานที่ราชการหรือห้างสรรพสินค้าได้เอาเหตุการณ์เหล่านั้นมาสร้างตราบาปให้กับประชาชนว่าเป็นศัตรูของชาติเป็นคนล้มเจ้าอยู่ในขบวนการก่อการร้ายทั้งหมดนี้2 ปีครึ่งแล้วไม่มีหลักฐานใดๆที่ชี้ได้เลยว่ามีขบวนการก่อการร้ายไม่มีขบวนการล้มเจ้านะคะไม่มีคนเผาบ้านเผาเมืองคดีเผาที่พิจารณาไปทั้งหมดส่วนใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพไม่มีผู้มีความผิดใดๆค่ะขณะที่คดีเผาที่ตัดสินไปก่อนที่จะเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย คดีที่อยู่ในช่วงของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ถูกตัดสินอย่างรวดเร็วศาลบางแห่งทำงานจนถึง 4 ทุ่มเที่ยงคืนตัดสินจำคุกพี่น้องประชาชนแม้จะได้ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ตัวการสำคัญของการเผาอาคารสถานที่ราชการแต่ก็ได้จำคุกให้โทษสูงหลังจากนั้นพี่น้องประชาชนได้รับการประกันตัวบางส่วน เขาไม่มีเจตนาที่จะหลบหนีหลายคนนั้นเป็นเพียงแค่คนขับรถรับจ้างมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ยังขับรถของตัวเองไปฟังคำพิพากษา หลังจากคำพิพากษาคดีเผาหลายแห่ง ท่านเหล่านี้ไม่ได้รับการประกันตัวออกมาอีกเลย จนบัดนี้นะคะตัวอย่างของผู้ที่ได้รับผลกระทบขั้นสูงสุดคือคุณวันชัยรักสงวนศิลป์ก็ได้จากพวกเราไปแล้วนะคะแม้การต่อสู้ของเขานะคะจนถึงวินาทีสุดท้ายก็ยังยืนยันว่าจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ด้วยเจตจำนงที่การไปร่วมชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีเพื่อหวังว่าสามัญชนคนธรรมดาค่ะจะหยุดยั้งการเข่นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตที่กรุงเทพได้ แต่เขาไม่รู้ว่าชะตากรรมจะต้องมาเป็นเช่นนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนขณะนี้ยังมีการออกหมายจับอย่างต่อเนื่องอัยการยังคงส่งฟ้องศาลในคดีต่างๆจากมูลเหตุจูงใจทางการเมืองอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ถ้าเราย้อนทวนกลับไปก่อนหน้าปี 53 ก็มีพี่น้องประชาชนที่ถูกจับกุมคุมขังจนต้องสูญเสียความมั่นคงในครอบครัวเกิดปัญหาชีวิตมากมายมีท่านหนึ่งก็ได้ฆ่าตัวตายไปแล้วจากการประสบความล้มเหลวในชีวิตครอบครัว สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งความเสื่อมศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างใหญ่หลวงขณะนี้เราก็ได้เห็นนะคะว่าศาลนั้นนะคะได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายเพราะพี่น้องประชาชนได้พบความจริงว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่เพียงแค่นักโทษการเมืองแต่มีนักโทษผู้บริสุทธิ์มากมายนะคะที่อยู่ในเรือนจำ ถูกกักขังทรมานมากมายนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่รุนแรงล่าสุดนั้นองค์กรนิรโทษกรรมสากล ก็ได้ยื่นมือเข้ามาที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลไทยนั้นคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนขณะนี้ประเทศชาติเราในเรื่องของความศรัทธาความน่าเชื่อถือต่อกระบวนการยุติธรรมนั้นติดลบหมดแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเดินหน้าสู่ความปรองดองหรือแก้ปัญหาใดๆของประเทศชาติโดยยังมีนักโทษการเมืองถูกทรมานคุมขังอยู่เช่นนี้นะคะก้าวแรกที่ทางคณะนิติราษฎร์ได้เสนอนะคะของการออกร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยการนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้งดิฉันเห็นว่า เป็นทางออกที่จะนำสู่ความปรองดองและจะนำสู่การแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงตามที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้พูดไว้ว่าจะมาดำรงตำแหน่งนี้เพื่อแก้ปัญหานะคะซึ่งในนโยบายของรัฐบาลเองก็คือการที่จะทำให้ความยุติธรรมนั้นเป็นจริงในสังคมไทย ก้าวนี้เป็นก้าวแรกที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนจะไม่ใช่เพียงก้าวเดียวจะเป็นก้าวหนึ่งและจะต้องมีก้าวต่อๆไปที่ประชาชนคนไทยจะต้องได้รับความยุติธรรมได้รับการปฏิบัติด้วยสิทธิมนุษยชนด้วยหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมนี่คือสิ่งที่เราหวังนะคะในนามของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนะคะเราก็ได้มีการปรึกษาหารือกับเครือข่ายต่างๆและเห็นว่า เรามีเป้าหมายที่จะให้การนิรโทษกรรมนี้ได้เกิดขึ้นในสมัยประชุมสภาสมัยนิติบัญญัตินี้ให้จงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราได้มุ่งหวังนั้นก็คือรัฐบาลจะได้รับ ข้อเสนอนี้จากนิติราษฎร์ไปพิจารณาในคณะรัฐมนตรีและนำร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยการนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้งเข้าสู่รัฐสภาแทนพี่น้องประชาชน นะคะโดยที่เราจะไม่มีการเข้าชื่อ ไม่ว่าจะเป็น 10,000 ชื่อ 20,000 ชื่อ 50,000 ชื่อหรือแสนชื่อเราเชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 2550 ได้วางกลลวงไม่ทำให้ประชาชนนั้นได้สามารถใช้สิทธิ์ตามที่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์ ดังที่เราได้เห็นแล้วจากการที่รัฐสภาได้จำหน่ายทิ้ง ข้อเสนอ ร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ของคณะครก. 112 ออกไปจากการพิจารณาในสภา อันนี้เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าการที่พี่น้องประชาชนได้ถูกล่อลวงนะให้ไปเข้าชื่อเสนอชื่อ มากมายใช้ทั้งทรัพยากรและอุทิศเวลาส่วนตัวเพื่อหวังว่ารัฐสภานั้นจะได้นำความเห็นความต้องการของประชาชนเข้าไปพิจารณาถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราประชาชนจะไม่ใช้การเข้าชื่ออีกต่อไปค่ะ แต่เราจะไปด้วยตัวเราเอง เราจะไปด้วยตัวเราเองนะคะโดยเราปฏิญญาหน้าศาลและเครือข่ายแนวร่วมที่ต่อต้านการจองจำนักสู้ธุลีดินนักสู้เพื่อต่อต้านกับอำนาจเผด็จการรัฐประหาร ทุกๆองค์กรจะร่วมกันไปยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับนิติราษฎร์เพื่อการนิรโทษกรรมและขจัดความขัดแย้งต่อรัฐบาลด้วยมือของเราเองที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่งวันที่นะคะที่เราจะนัดหมายกันคือวันที่ 29 มกราคมปีนี้ค่ะ จะต้องไม่มีการเลื่อนวาระของประชาชนจะต้องไม่มีการเลื่อนวาระของอิสรภาพของประชาชนออกไปอีกไม่ว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครหรือนโยบายรัฐบาลใดๆทางเศรษฐกิจนะคะจะไม่มีอะไรมาเลื่อนวาระของประชาชนเพราะว่าลมหายใจและชีวิตนั้นนะคะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิด สูญเสียเมื่อไหร่นะคะเราไม่สามารถจะหยุดยั้งการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ขอให้เขามีแม้หนึ่งวันที่ได้อยู่กับครอบครัวตามสิทธิอันชอบธรรมตามความเป็นธรรมที่เขาพึงจะได้รับเราขอนัดชุมนุมนะคะชุมนุมใหญ่ ที่ทำเนียบรัฐบาลวันที่ 29 มกราคมค่ะ เวลาที่นัดหมายนะคะพี่น้องก็ขอให้ไปรวมตัวกันนะคะที่หมุดคณะราษฎร เพื่อรวมตัวกันนะคะเป็นขบวนเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเวลา 8 โมงตรงนะคะเพื่อเราจะได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยและเป็นขบวนที่มีเจตนาที่ดีนะคะเป็นขบวนของประชาชนไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลเราเป็นขบวนที่จะใช้สิทธิ์ของสิทธิความเป็นคนสิทธิพลเมืองในการยื่นให้รัฐบาลนั้นนำกฎหมายที่จะเป็นทางออกจากวิกฤตการเมืองไทยเข้าสู่สภาเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงพบกันนะคะวันอังคารที่ 29 มกราคมเวลา 8 โมงตรงเพื่อเดินทางไปสู่ทำเนียบรัฐบาลเราจะไปรวมตัวกันที่หมุดคณะราษฎรนะคะเป็นหมุดหมายที่หมายถึงอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งของประชาชนนะคะพบกัน 8 โมงตรงวันที่ 29 มกราคมค่ะ